ให้เตรียมตัวเพื่อที่จะรับการตรวจ
นะคะที่เป็นญาติของท่านแพ็คสบู่ยาสีฟัน
ราชกิจลำดับที่สิบเก้าวิศวะเงินอยู่
คูปองมาซื้อได้เลยนะครับ
ภายในไหม
คนต้องเกี่ยวพันอนุวัฒน์เชิญครับอนุวัฒน์เชิญครับ คนต้องเกี่ยวพันอนุวัฒน์เชิญครับอนุวัฒน์เชิญครับ
เรื่องของผู้ใหญ่นะครับครับผม
สมบูรณ์ศรีภูมิ
ในบรรยากาศครอบครัวครอบครัวเรานะครับท่านผู้บัญชาการเรือนจำกลางสุรินทร์ท่านสุรศิลป์เขาทิพย์นะครับ ท่านนำผู้สื่อข่าวเข้ามานะครับเพื่อที่จะให้กับประชาชนคืนความสุขให้กับผู้ต้องขังและครอบครัวนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เจ้าที่ทุกท่านทุกฝ่ายทุกส่วนนะครับที่
ครับในอาคารข้างในนะครับข้างในข้างในห้องนะครับ
แล้วก็ ที่มีการเยี่ยมญาตินี้ดีไหม
ข้างในห้องก็ได้นะครับ
ควรจะให้มี
รองเท้ารองเท้าขอความกรุณานะครับอย่าขวางประตูครับแอบไปข้างๆหน่อยนะครับ
พูดคุยกับญาติดีๆนะ
เรื่องนำที่ใจ ที่ใช่ไปทางนี้ครับ
มื้อพิเศษกินกับคนพิเศษใส่เสื้อสีฟ้าน่ะ
ครับอาหารเครื่องดื่มเรามีไว้จุดเดียวที่หน้าแดนหญิงนะครับ
เป็นอะไรกันเหรอ
ต้องการความประสงค์ก็เอาคูปองไปแลกไปซื้อนะครับ
เป็นแม่ ลูกชายคนโตอ่ะ ได้ไง
อันนี้ลูกชายใช่ไหม
ควรจะให้มี
รองเท้ารองเท้าขอความกรุณานะครับอย่าขวางประตูครับแอบไปข้างๆหน่อยนะครับ
พูดคุยกับญาติดีๆนะ
เรื่องนำที่ใจ ที่ใช่ไปทางนี้ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ของวัด
นะอบรมสั่งสอนให้อยู่ในระเบียบวินัย และศีลธรรม ออกไปจะได้เป็นคนดีมีคุณภาพ เป็นคนดีของสังคมนะหนูนะ นี่คุณแม่คุณแม่สวยไหม แล้วคุณก็ไม่มาด้วยเหรอ แล้วเป็นไงวันนี้ที่มีทำ ทำที่จะจัดให้มีการให้มี
คงจะอร่อยเนาะวันนี้เนาะ เป็นแม่
อ่ะได้จับมือกันไหมปกติอ่ะ
เหมือนกันเลย
ญาติมายังครับ
ว่าไงครับ
ญาติมายังครับ ยังครับเชิญข้างในก่อนครับเชิญข้างในก่อน ยังไงมาแล้วแต่สุวัสดิ์
ปัญญาไพฑูรย์ เข้าไปเลยครับญาติ
รามุลกำลังคง รามุลกำลังคง
จากชัยโสกนิษฐ์จากชัยโสกนิษฐ์ สมหวังไหมทองสม
แล้วทีนี้
ใครที่มานั่งแล้ว
บอกญาติว่า
ผู้ต้องขังที่เป็นญาติยังไม่เข้ามาบริเวณงานนี้ครับ
นะ
เอามาเทง่ายกว่า
ปานทองสมบัติแสนสุข สมบัติแสนสุข สิริ สุริขบูรณ์สิริสุริขบูรณ์สุวรรณ